สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขากังวลใจอะไรที่สุดตอนนี้ คนนี้มีลัคนาหรือราศีอยู่ใน เอ่อ ลัคนาหรือราศีเหล่านี้นะคะ มีมีนกรกฎ พิจิก เมถุน กุม มีนกรกฎ พิจิก เมถุน กุม ตัวเขาอ่ะเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว เขาเป็นคนขี้กังวลอยู่แล้วด้วย แล้วก็เป็นคนที่มีอะไรอ่ะ ชอบเก็บเอาไว้ในใจ ชอบคิดเอง เออเอง ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยปริปาก ไม่ค่อยบอก คือ ลำพังตัวเองอ่ะ เป็นคนตัดสินใจอะไรช้า เป็นคนคิดนาน เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนลังเลโลเล แล้วก็จิตใจอ่อนไหว อารมณ์แปรปรวนด้วย คนเนี้ย <laughs> แต่แทนที่จะแบบ เออ ขอคำปรึกษา หรือ ไป บอกเล่าเรื่องราวหรือความคิดอะไรในใจอะค่ะ มีเรื่องอะไรกังวลก็อะไปเล่าให้ฟังบ้างอะไรเงี้ย เล่าให้เพื่อนสนิท เล่าให้คนอื่นฟังบ้างก็ได้ แต่เขาไม่ทำ ชอบเก็บมาคิดเอง เออเอง คือหาทางออกเอง ทั้งๆที่ตัวเองก็ หาทางออกไม่ค่อยเจอหรอก อืม คิดอยู่นั่นแหละ ไม่รู้จะคิดอะไรนักหนาเนาะ ไอ้ความคิดก็เอามันออกมาสิ เอามันออกมาข้างนอก ใครจะมุดเข้าไปดูความคิดของคุณในหัวสมองของคุณได้ ใช่ไหม อืม อารมณ์ส่วนตัวนิดนึง คือเจอคนแบบเนี้ย อยู่ในชีวิตเนี่ยนะคะ เราก็เคยเจอ เราก็มี เป็นอะไรที่อึดอัด แล้วก็น่ารำคาญใจ มันคิดอยู่นั่นแหละ <laughs> เออ บอกให้เลิกคิดมาก ก็เลิกไม่ได้หรอก คือบางทีมันเป็นนิสัยของเขาอะนะคะ เป็นนิสัยที่ติดตัวมา เขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นคนคิดมากหรอก แต่ว่า มันเหมือนกับว่าเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะมันก็เข้ามาในหัวเขาหมดเลย เขาเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยคิดหยุมหยิม แล้วก็เป็นคนโลเลลังเล เป็นคนไม่เด็ดขาดอ่ะ คนเนี้ย เป็นคนไม่ค่อยกล้าตัดสินใจอยู่แล้ว เขาอะนะ เอ่อ คิดในเรื่องของตอนเนี้ยที่เขากังวลที่สุดอะค่ะ เราว่าเป็นเรื่องของความรัก เป็นเรื่องของความรัก เอ่อ เขาดูมีอะไรแอบซ่อนอะ ดูมีลับลมคมใน บางคนอาจจะตัดสินใจไม่ได้ระหว่างคนสองคน ทางสองทางอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะมี ช้อยส์ มีตัวเลือกนะคะ คือบางคนเหมือนกับว่ามีแฟนอยู่แล้ว มีตัวจริงอยู่แล้ว แต่ว่ามาชอบคุณ มาคบกับคุณ แล้วทีนี้มันถลำลึก ใจหนึ่งก็ชอบคุณ แต่อีกใจหนึ่งก็ปล่อยอีกคนนึงไม่ได้ เพราะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ตัดสินใจไม่ได้ ลังเล แล้วเรื่องนี้เป็นความลับด้วย เป็นเรื่องที่บอกใครไม่ได้ เป็นเรื่องที่ต้องเก็บเอาไว้ในหัวคนเดียวนะคะ พยายามหาทางออก จริงๆทางออกมันมีนะ ถามว่ามีไหมมี เพียงแต่ว่าตัวเขาอะเหมือนกับว่าทางออกก็เห็นแหละ แต่ แต่ไม่ทำ เช่น กรณีรักสามเศร้า ทางออกก็คือเขาก็ต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่ง แต่เขาก็ไม่เลือก เขาก็ไม่ยอม ไม่ยอมปล่อยวาง ทำไม่ได้ คือขังตัวเองอยู่ในกรอบอะไรบางอย่างอะค่ะ อืม เออ มันเป็นปัญหาที่เขาสร้างขึ้นมาเองนะคะ กังวล กังวลกลัวความลับจะถูกเปิดเผย กังวล กลัวว่าคนอื่นจะรู้ อืม แล้วก็กังวลในการที่จะต้องตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่ง แต่ทำไม่ได้ แต่ตัดสินใจไม่ได้สักที แล้วทำยังไงรู้ไหม เขาก็ทำเป็นเฉย ทำเป็นนิ่ง แต่ปัญหามันหายไปไหม ปัญหามันไม่หาย ตัวเขาเองก็ไม่ได้สบายใจ แต่ก็ไม่ยอมแก้ไขอะไรสักที ทางออกมันมีแต่ไม่ทำ อืม <laughs> อ่ะ เขามีความลับ เขามีความลับแน่นอนคนนี้ มีอะไรที่เก็บซ่อนเอาไว้ในใจ อันนี้เป็นกรณีหนึ่งนะ แต่บางกรณีอ่ะ เขาก็อาจจะไม่ได้มีคนอื่นก็ได้ แต่อาจจะเป็นการที่ต้องตัดสินใจเลือกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ที่บังคับ บังคับให้ต้องเลือก เออ อาจจะไม่ได้มีคนอื่นก็ได้ ไม่ได้มีมือที่สามหรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มันเป็นทางเลือกสองทาง ก็คือทางที่หนึ่งจะไปต่อ หรือทางที่สองจะพอแค่นี้ แล้วมันตัดสินใจไม่ได้ ก็ให้มันคาราคาซังอยู่อย่างนี้ จริงๆเรื่องเนี้ยอยู่ในหัวเขานานแล้วด้วย เขาคิดเรื่องเนี้ยวกวนไปมาอยู่นานแล้วด้วย ทางออกก็มีนะ ถ้าเขาตัดสินใจให้เด็ดขาด เขาก็จะหลุดพ้น คือมัน อย่างน้อยๆอะค่ะ ความเครียดตรงนี้มันจะหายไป แต่เขาอะไม่กล้าตัดสินใจแล้วก็ลังเลโลเล เขาทำเป็นไม่สนปัญหา เนี่ยเหมือนเหมือนคนคนเนี้ย ที่นิ่งนั่งอยู่บนตะปูเนี่ย ถามว่าเจ็บไหม เจ็บแหละ แต่ ทำเป็นไม่สน พยายาม นิ่ง พยายามไม่สนใจ พยายามมองข้ามปัญหาไป มองข้ามความเจ็บปวดไป แล้วปัญหามันก็ยังอยู่ในหัว มันไม่จบไม่สิ้น แล้วปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาเรื้อรัง เป็นปัญหาที่อยู่กับคนคนนี้อยู่ในความคิดของเขามานานแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเป็น แต่คิดมานานแล้ว ตัดสินใจไม่ได้สักทีนะคะ อ่าทีนี้เขาจะทำยังไงต่อไป แนวโน้ม เขาจะทำยังไงกับความกังวลใจของเขาคะ เขาจะจัดการยังไงเอ่ย โอเค เราว่าเขาจะลอง ฉีกกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างของเขาอะค่ะ คือเมื่อกี้อะเราเห็นเนาะว่า เขาอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆที่วนเวียนไปซ้ำไปซ้ำมาทางออก เราบอกแล้วว่ามันมีทางออก เพียงแต่ว่าเขาไม่ยอม ไม่ยอมทำ เขาอาจจะ คิดว่า คือเหมือนกับว่า เอ่อ มันมีความจำกัดอะมันมีมันมีเรื่องของจำกัดกฎเกณฑ์หรือกรอบความคิดอะที่มันที่มันจำกัดเขาเอาไว้อะค่ะ แต่ถ้าเขาลองคิดนอกกรอบดูบ้าง ลองทำอะไรที่มันแปลกใหม่ หรือ คิดอะไรที่มัน มันแปลกใหม่ที่ไม่ได้อยู่ในตามกฎเกณฑ์หรือ หรือความคิดเดิมๆอะ เช่นอ่ะเรายกตัวอย่างง่ายๆให้ให้เข้าใจง่ายๆนะ คนบางคน เอาความคิดของคนส่วนใหญ่ มาเป็นตัววัดแบบว่าอ่ะฉันอยู่ในในสังคมแบบนี้ แล้วคนในสังคมของฉันอ่ะเขาคิดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ฉันก็จะต้องคิดแบบนี้ เหมือนเขา แล้วทีนี้พอพอไปคิดแบบนี้ปุ๊บมันไม่มีทางออกให้กับตัวเอง เพราะใจลึกๆไม่ได้ต้องการ ไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านี้ ไม่ได้ต้องการให้ผลลัพธ์มันออกมาเป็นแบบนี้ ทางออกวิธีการมันไม่ตรงใจกับสิ่งที่ได้เรียนรู้มาตั้งแต่เด็กจนโต เออ อ่า เช่นสมมุตินะ สมมุติว่า เอ่อ เขาสมมุติเขาเป็นชาวต่างชาติ สมมุติเขาเป็นชาวต่างชาติ หรือต่างศาสนา แล้วเขาอะเติบโตมา เอาเอาเป็นเรื่องของศาสนาก็ได้ มันจะชัดเจนมากกว่า เพราะว่า บางศาสนามันจะค่อนค่อนข้างเคร่งครัด แล้วเขาจะต้องแบบว่า เอ่อ อยู่กับคนในศาสนาเดียวกัน ต้องแต่งงานกับคนศาสนาเดียวกัน คบกับคนที่แบบนับถืออะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย บางคนบางครอบครัวเคร่งมาก อันนี้อันนี้เราเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะ ให้เข้าใจว่าเนี่ยไอ้กรอบความคิดที่เขาติดอยู่อ่ะ มันเป็นประมาณนี้ค่ะ มันเป็นประมาณว่าอะไรที่เขาเห็นมาจนชินตั้งแต่เด็กจนโตหรือว่าอยู่ในสังคมนั้นๆ มีความคิดอะไรบางอย่างที่มันปลูกฝังเข้ามาตั้งแต่เด็กจนโต แล้วใจเขาลึกๆมันไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น พอวันหนึ่งอ่ะที่เขาโตเขากลับไปเจอความแปลกใหม่และเขาต้องการไอ้ความแปลกใหม่นั้นใจลึกๆเขาต้องการแบบนั้น แต่เขายังยึดติดกับกรอบเดิมๆ เช่นอย่างเรื่องศาสนา เขาอยากจะไปรักกับคนอีกศาสนาหนึ่ง เขาอยากจะอยู่กับคนคนนี้ เขารักคนคนนี้ แต่ เขาตัดสินใจไม่ได้ เขาไม่เด็ดขาดพอ ทั้งๆที่เขารักคนคนนี้มาก เขาอาจจะรักคุณมากเลยอะ แต่ ทำยังไงดีอะ เราอยู่คนละศาสนา เราไปต่อกันไม่ได้ ฉันจะต้องเปลี่ยนศาสนาตามเธอหรอ หรือเธอจะมาเปลี่ยนศาสนามา มามาเป็นศาสนาเดียวกันกับฉัน เธอจะยอมหรอ คือจริงๆเขาถามคุณได้นะ แต่เขาไม่ถาม เขาพูดกับคุณได้ว่าปัญหามันคืออะไร แต่เขาไม่พูด บางทีถ้าเขาบอกคุณ คุณอาจจะช่วยเขาแก้ไขปัญหา มันอาจจะง่ายกว่าก็ได้ ถูกไหม แต่ประเด็นคือเขาอะไม่ยอมพูด ไม่ยอมบอก มันเป็นความลับ มันเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากบอกใคร ไม่อยากพูดกับใครอยากเก็บมาคิดคนเดียว ปัญหานี้มันก็เลยอยู่ยืดยาวคาราคาซังมานาน เนี่ยแค่นี้เอง เราถึงบอกว่าทางออกอ่ะมันมีแค่เขาไม่ยอม ไม่ยอมก้าวเข้าไปแค่นั้นเอง ไม่ยอมเลือกทางออกเท่านั้นเอง แต่ทีนี้สุดท้ายอะค่ะ สุดท้ายแล้วอะเขาจะยอมทำอะไรที่มันแบบ เอ่อ ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม หมายความว่าไม่เหมือนตัวเขาที่เป็นอยู่ณตอนนี้ คือ จะเลิกงี่เง่าแล้ว จะเลิกเก็บมาคิดคนเดียวแล้ว เขาอาจจะแบบ อ่ะบอกคุณว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรึกษาคุณว่า เออเนี่ย ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันมีปัญหาเพราะอะไร เขามีเหตุผลอะไร บอกอธิบาย เพื่อที่จะหาทางออกร่วมกัน อืม หรือบางคนแบบว่าอ่ะอยู่กันคนละประเทศ แล้วเขาก็คิดแทนคุณหมดเลยว่า เอ้ย คุณจะย้ายไปอยู่กับเขาได้ไหม เขาย้ายมาอยู่กับคุณได้ไหม คิดนู่นคิดนี่โดยที่ไม่ถามคุณเลย คุณอาจจะไม่มีปัญหาอะไรเลยก็ได้ ฉันอยู่ที่ไหนก็ได้ เธอจะให้ฉันย้ายไปฉันก็ไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหม เขาก็คิดแทนหมดเลย เขาก็เลยเครียดอยู่คนเดียว กังวลอยู่คนเดียว แต่ถ้าเขาถามคุณซะ ปัญหาก็จบ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม จริงๆอ่ะ ปัญหาของเขามันแค่นี้เลย แต่เขาแค่ไม่ยอมอธิบาย ไม่ยอมพูดคุย นะ ทีเนี้ยเขาจะพยายามแก้ไขค่ะ พยายามแก้ไข เขาจะค่อยๆคิดได้ทีละนิดแหละ สุดท้ายอ่ะ เขาจะ ตัดสินใจลอง ออกนอกกรอบของตัวเอง นะคะ ออกนอกกรอบความคิดเดิมๆ แล้วเขาก็จะพบว่า เฮ้ย รู้เงี้ยทำมานานแล้ว รู้งี้ตัดสินใจมานานแล้ว อืม หรือรู้งี้ปรึกษาคุณมานานแล้ว บอกกับคุณตรงๆมานานแล้ว แค่นี้มันก็จบเลยเห็นไหม ไพ่สุดท้ายเป็น The Sun คือทุกอย่างเคลียร์ ทุกอย่างจบ ปัญหามันจะหมดไป ความกังวลใจหมดไป กลายเป็นความสดใสรื่นเริง <laughs> Happy Ending นะคะ โอเค จบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ